อ้าวสวัสดียามเช้า เช้าวันที่สอง เตรียมจะยกหัวขึ้นแล้ว เจ้ากซีเอสเอสนะที่ระยอง ผ่านไปสองวันครึ่งนะสองวันครึ่งแล้ว ก็วันนี้เช้าวันที่สอง เหมือนเดิม อย่างอื่นเข้าที่เข้าทางหมดแล้วนี่นะ เพิ่งจะผ่านไปสองวันเองนะ ผ่านไปสองวันเองนะครับคาซี เอสเอสนะ ก็ งานไวงานเร็วแน่นอนแล้วเดี๋ยวดูสองคันเนี่ยผมจะใช้เวลากี่วันนะครับก็เดี๋ยวดูเอา นี่ก็เครื่องขึ้นเรียบร้อยแล้ว เหลือ กรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางอยู่ตอนนี้ ว่าดูว่าเลขจะออกอะไร กรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางอยู่ เออ เลขที่ออก หกเจ็ดเอ้ยเดี๋ยวจะหาว่าเราใบ้หวยอีก <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันพากับกล้องดู อ่าดูเลย
โอ้แล้วถ้าคนไม่เคยล้วงก็ใส่ไม่ได้
นี่ลูกยางใหม่ และดูอันเก่านี่บอกเลยแบ๊แบ๊นี่อ่ะ นี่อันเก่า เห็นไหมนี่อันใหม่ นี่ใส่ไปแล้ว มันจะช่วยกันกระแทกนะ นี่นะลูกยางแตกอ่ะผมให้ดูเลยนี่มันเยินเลยมันกระแทกเยินเลยไหม เนี่ยกระแทกนี่เยินเลยถ้ามันไม่มีลูกยางนะ เยินแล้วมันจะกระแทกกึกกึกกึกเลย พาโชคหน้าเสียไปด้วยโชคโชคโชคหัวเก่งคือตัวนี้ นี่ นี่นะ ส่วนเครื่องเกียร์ ขึ้นเรียบร้อยแล้วผมขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะผมไม่ได้ทำคลิปไปดูขึ้นตอนเย็น ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะสี่โมงเย็นเกือบห้าโมงก็เลิกกันแล้ว ถังลมขึ้นเรียบร้อยนะคันนี้ทรงสวยๆเลยนะฮะ ดูเลย นี่อ่ะ ทรงสวยๆเลยนะ รถแปลงนะจ๊ะรถแปลงนะคันนี้ แต่ทำแล้วทำแล้วได้เหมือนมากเลยแล้วก็ได้สเปคทุกอย่างดูนะหูชงหูโช้คที่ยึดจับโช้ค สายเบรก อ่าอ่า safety ช่วยหายใจเบรกนะช่วยเอ่อคืนเร็วนะ ยึดให้เหมือนทั้งหมดรูเลยเจาะให้เหมือนทั้งหมดนะ นี่ดูเลยงานรายละเอียดสายไฟนี่รูไอ้ที่เจาะไว้ที่กระซี หลายคนถามนี่ไงมันจะมีสายไฟออกมาแบบนี้นะ แล้วก็มารัดตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเจาะเหมือนกัน ก็จะเป็นรูสายลมออกพอเจาะไปแล้วฝั่งนี้ก็จะมองไม่เห็นนะนี่มันจะมีอ่าฝักครอบไว้เป็นงวงครอบไว้ สายลมก็จะออกมาด้านนี้ ทุกอย่างเหมือนทั้งหมดนะ อ่าถังลมขึ้นเรียบร้อยนะก็ผมกำลังไล่เดินลมอยู่พอดีเดี๋ยวเอาหัวครอบก่อนเลย นะ นี่เลยเกียร์ก็เข้าเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางทุกอย่างได้สเปคหมดนะ วาล์วไล่ลมเร็วถ้าเป็นหัวลากก็ใส่ให้ห้าลูกเลย นะ ข้างหลังอีกสอง นี่เลย จบแน่นอนคันนี้เบรกแห้งทั้งลำนะเดินระบบเบรกใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ผ่านไปแล้วสองวันครึ่ง เช้าเนี่ยวันที่สองนะ สองวันครึ่ง นะ เดี๋ยวใส่ลูกยางเสร็จแล้วก็ยกหัวครอบแล้วก็ใส่รายละเอียด detail ต่างๆของระบบหัวเก๋งนะ คันนี้วันนี้ก็น่าจะวิ่งได้นะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะวิ่งได้ไหมสองวันครึ่งนะมันจะวิ่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันพอกลางไปตัดต่อเรียบร้อยนะฮะ ทรงสวยๆเลยทำความสะอาดให้สวยๆนะ อันนี้ช่วงล่างสิบน็อตเลยนะ อ่าหน้าหลังสิบน็อตหมดนะครับดูได้เลย นี่หัวลากต้องทรงนี้นะทรงจะประมาณนี้หัวลากถ้าเชิดไปก็ไม่ดีนะ หัวลากต้องมีเอ่อ หน้าต่ำอ่าต่ำนิดนึง นี่ข้างหลังก็เป็นสิบน็อตเหมือนกันนะฮะ เอานี่จะยกขึ้นแล้ว ดูกันสดๆร้อนๆไปเลยดีกว่า เออ ที่ระยองนะอ่า นิคมพัฒนานะตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนา นี่นะ ผมมาทำมาให้แกแล้วนะสองคันนะก็แจ้งไปแล้ว นี่ก็เป็นคันที่สาม คันที่สามแล้วก็นู่นคันที่สี่เดี๋ยวทำต่อเลยนะฮะ เนี่ยคันที่สองหัวไอ้คันแดงนู่นอยู่นู่นใช้งานดีนะแกวิ่งลากหางระบงระเบดไปไหนตอนไหนไม่มีเสียไม่มีพังนะ อยู่ที่คนขับด้วยนะดูน้ำดูน้ำมันเครื่อง อ่าดูความร้อนนะไม่ได้จะขับอย่างเดียวนะ เออมันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันอยู่ที่คนขับด้วยนะ นะครับก็ฝากไว้นิดนึง ยกด้วย ซูมิโตโม นะ นี่เลย ครอบไปเดี๋ยวดูสวยงามตามท้องเรื่องแน่นอน เดี๋ยวรอดูกันนะฮะ อ้าวลงเรียบร้อย บอกแล้วว่าสวยจัดช่างบอยจัดให้นะหน้าไม่งอรอไม่นานงานไม่บานปลายนะครับ นี่เลย สวยแล้วเดี๋ยวเอาไล่ใส่ไฟหน้าใส่กันชนใส่เอ่อ รายละเอียด detail ใส่ไฟ ระบบต่างๆนะ นี่ ทรงสวยๆนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมได้ทำแล้วผมจะต้องจัดทรงให้ลูกค้า สวยทุกคันนะ สวยทุกคันหน้าไม่หมอบมากนะก็จะดูรถด้วยว่าเป็นประเภทไหน ถ้าเป็นหัวลากนะก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเวลาบรรทุกหางแล้วก็เออเสียบหางแล้วบรรทุกนะก็จะพอดีเลยหน้าก็จะไม่เชิดมากก็สวยๆนะฮะ นี่เลย ลงเรียบร้อยทุกอย่างได้ตามสเปค เจ้ากระซี เอส เอส นะ ผ่านไปสองวันครึ่งเองนะครับรวมทั้งเดินทางมาด้วยนะแล้วก็รื้อรถเอ่อ เอ่อเคลียร์งานคัสซีนะเคลียร์งานคัสซีแล้วก็รื้อของเก่าใส่เนี่ยผมใช้เวลาเพียงแค่สองวันครึ่งนะ นะมาถึงหน้าชั่วโมงนี้นะชั่วโมงนี้นะก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่าสิบโมงนะ หัวขึ้นแล้วก็เหลือไล่ระบบนะฮะ ระบบลมนะครับ อยากได้งานไวงานเร็วงี้นะโทรมาได้เลยนะ ติดต่อมาได้เลยรับทำถึงหน้าบ้านท่านนะปีหน้านะครับ ปีหน้านะใครอยากได้ งานไวๆเร็วๆสวยๆแบบนี้นะผมก็รับทำถึงที่นะถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ทรงสวยแน่นอนคันนี้นะ ช่างบอยจัดให้นะครับ อยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ลองโทรมาสอบถามได้นะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับโทรมาได้นะ ปรึกษาราคาได้ถามได้ นะตอบได้หมดนะครับแล้วก็จะทำไม่ทำมันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ มาได้เลยแต่ชั่วโมงนี้ต้องจองคิวนิดนึงนะใครไม่จองก็คือไม่ได้ทำนะต้องผมทำตามคิวนะ ก็มีแผนการที่จะทำนะก็โทรมาจองคิว add ไลน์จองคิวได้เลยนะครับ หรือทักแชทมาก็ได้นะเดี๋ยวผมว่างผมจะตอบแชทกลับเองนะครับ อ่าเดี๋ยวมาคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม